สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำรายงานนะครับหรือ Report ที่แสดงข้อมูลนะครับ ในลักษณะที่เป็นแนวตั้งหรือแนวคอลัมน์นะครับ ตัวอย่างนะครับก็คือเวลาที่เราเข้ามาในระบบนะครับ Report ก็จะมีแยกนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ดูข้อมูลเดือนนะฮะ ตอนนี้มันแสดงอยู่ที่ January นะครับ พอเราเลือกตัวนี้บอกว่าไป October นะครับ รายงานข้อมูลเดือนปัจจุบันพอคลิกปุ๊บก็จะแสดงเฉพาะ October ถ้าเราเลือกทั้งหมดมันก็จะแสดงทั้งหมดนะครับ เราจะมาทำอันนี้กันนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราจะครูจะขอปิดอันนี้นะครับ แล้วก็ปิดอันนี้ไปเลย ขั้นตอนแรกนะครับก็คือเราต้องสร้าง Query ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คือเอาข้อมูลทั้งสองอันนี้มาแสดง ขั้นตอนก็คือไปที่ Ribbon Create นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปที่ Query Design นะครับ เลือกสอง Table นะครับ Add เข้าไป นะ แล้วหลังจากนั้นนะฮะ เราก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ นะฮะ นี่ฮะ Add เข้าไปนะฮะ รูปก็คลิกเครื่องหมายลบก่อนแล้วก็ดับเบิลคลิก นะฮะ นะฮะ ชื่อวันแล้วก็ประเภท แล้วหลังจากนั้นเราก็เซฟครับ วิวก่อนก็ได้ครับ เซฟ แสดงข้อมูลครบถ้วนแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็เซฟครับ คลิกที่เซฟ ตั้งชื่อว่าอะไรครับตัวนี้ นะ ครูขอตั้งชื่อว่า Query Current Report นะฮะ ชื่ออาจจะยาวสักนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร คลิกโอเคครับ เสร็จแล้ว แล้วเราก็ปิด ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็ไปที่ Create ครับ สร้าง Report Report Wizard เลือกตัวนี้ เมื่อกี้เราตั้งชื่อว่าอะไรฮะ Query Current Report นะครับ เลือกทั้งหมดเลย ไฟล์นะครับ ที่มีนามสกุลหรือ extension file อย่างเช่น picture month นะครับ เราถอยกลับไปนะครับ ไม่เอา ให้เหลือไว้ picture month อย่างเดียว แล้วก็ name type month แล้วก็ next ครับ next ครับ อันนี้ก็ next ถัดไป next ตัวนี้นะครับ เดิมทีเราซัมเป็น tabular ให้เราเลือกเป็น layout ตัวนี้เป็น columnar next ครับ อันนี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไร นะฮะ อันนี้ครูขอตั้งชื่อว่าเป็น Report นะฮะ Report ตัวนี้ขอตั้งชื่อว่า คิว ซี อาร์ นะครับ ตั้งชื่อว่า คิว ซี อาร์ แล้วก็ finish นะฮะ มันจะขึ้นอันนี้มาให้แบบนี้เลย แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปตกแต่งมันนะครับ นี่ครับ select ข้อมูลเลยครับผม select ข้อมูลนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็แจ้งขยายฟอนต์นะฮะนะฮะเปลี่ยนเลยนะครับ format นะฮะ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นนะฮะขนาดตัวอักษรก็ สิบหก นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ เราขยายอันนี้ ขยายเลยครับ ไม่ต้องนะฮะถ้ามันเยอะไปก็ขยายกลับคืนมานะส่วนชื่อนะครับ ไม่แสดงไม่หมดนะเราก็ ตัวนี้เป็นตัวอะไรครับ หนาสีน้ำเงินนะฮะอ่ะตัวนี้เราบอกว่าให้เป็นสีอะไรฮะ สีแดงก็ได้ แล้วหลังจากนั้นคลิกที่รูปภาพนะครับ move นะฮะ อันนี้ก็คลิกที่ด้านบนนะฮะ move รูปภาพ ก็ขยาย ข้อมูลอันนี้เนี่ยเลื่อนมันขึ้นไปข้างบน อันนี้ก็ขยับแท็บเข้ามา ด้านบนนะฮะเนี่ยสีนี้คลิกขวาครับ สีขาวไม่มี อันนี้บอกว่าไงครับ รายงานข้อมูลปัจจุบันนะฮะรายงานข้อมูลเดือนปัจจุบันนะฮะฟอนต์ก็เปลี่ยนนะครับ ตัวหนานะฮะสีนี่ก็ได้ อย่าลืมนะครับ select เลยครับ Ctrl C ตัวนี้ครับ คลิกที่ property ตัว caption นะฮะอย่าให้เป็นชื่อของ query นะฮะหรือที่ชื่อของ report ใส่ caption เอาไว้ รายงานข้อมูลปัจจุบันก็บอกว่า month of month C U R R E N T month current นะฮะเสร็จแล้ว แล้วก็ save แล้ว ribbon home แล้วก็ preview ดูนะฮะนะฮะรายงานข้อมูลปัจจุบัน เสร็จแล้ว พอเราได้นี้เสร็จเรียบร้อยเราเลื่อนลงมานะฮะนี่ฮะของเราชื่ออันนี้ วิธีการก็คือเราสร้างเหมือนเดิมเลย แต่ทีนี้ครูไม่สร้างนะครับครูขอคลิกนะฮะ copy ครับ แล้วก็วาง query ตัวนี้ที่ครู รายงานนะครับ report ที่ครูสร้างขึ้นมาตัวแรกก็คือ Q current report อันนี้ครูขอเป็นเปลี่ยนเป็น คิว เอ อาร์ นะครับ ความหมายของเขาก็คือ query all record นะครับ ที่ที่เอามาแสดงเป็น report นะครับ แล้วก็คลิกโอเค แล้วหลังจากนั้นครับ คลิกขวาครับ แล้วก็ Design View ตัวนี้เราบอกว่าข้อมูลเดือนปัจจุบัน เราก็บอกว่าข้อมูลอะไรฮะ เดือนอะไรฮะ ทั้งหมด มัน อันนี้ครูก็เปลี่ยนเป็นอะไรฮะ all นะฮะ รายงานเดือน ปัจจุบันครูก็เปลี่ยนเป็น รายงานเดือน ทั้งหมดในรอบ ปี นะฮะ เสร็จเรียบร้อยก็เซฟแล้ว preview ดูนะครับ preview ดูเราก็จะบอกว่าข้อมูลเดือน ทั้งหมดในรอบปี อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมี report อยู่สองตัวก็คือ คิว เอ อาร์ กับ คิว ซี อาร์ นะฮะ อ่ะ ขอดู คิว ซี อาร์ ก่อนนะครับ คลิกขวา Design View ตัว Property ของเขาเลือกจาก Query Current Report นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ นะฮะ เราก็คลิกขวา Design View ตัว Property ของเขาเลือกจากที่เดียวกันนะฮะ ไม่ถูกต้อง เราต้องไปที่ไหนครับ ขอปิดอันนี้ก่อนนะครับ เราต้องไปที่ Query ครับ เมื่อกี้ Query นี้เราตั้งชื่อว่า Query Current Report เราก็คัดลอกนะครับ กด Ctrl C Ctrl V ตัวนี้ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น Query Query Current นี้ลบทิ้งใส่ all เข้าไปแทนนะฮะ A double L นะแล้วก็คลิกโอเคครับ เราได้สองอันนี้แล้ว แล้วพอเราหลังจากนั้นเสร็จเราก็มาที่ตัว Report ครับ ตัวนี้คลิกขวา Design View ครับ ตัว Property ของเขาแหล่งข้อมูลครับ Record Source ตัวนี้เราก็ถูกเปลี่ยนเป็นอะไรครับ เป็น Query All Report นะฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำไงครับ Save ครับ แล้วก็ Preview ดูนะฮะ ก็จะได้ข้อมูลแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปที่เมนูนะครับ เข้าไปในข้อมูลเดือน เราจะสร้าง button นี้ขึ้นมานะครับ เราก็ไปที่อะไรครับ Design View ก่อน แล้วเลือก Ribbon Design นะครับ อันนี้ครูขอปิดไปนะ คลิกที่ Button ครับ วาด Report Operation เลือก Preview Next ครับ อันนี้เลือก All นะฮะ Query All Report แล้วก็ Next อันนี้ก็บอกว่าข้อมูลอะไรครับ นะฮะ แล้วก็ finish นะฮะพอหลังจากนั้นนะครับ เราบอกว่าอยากได้คุณสมบัติแบบนี้ เราก็คลิกที่ต้นฉบับนะฮะ แล้วก็ไปที่ Format Painter แล้วก็มาวางนะฮะพอหลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำเหมือนกันนะครับนะฮะทำเหมือนกันเลย Design นะฮะนะฮะว่า Report Operation เลือก Preview Report Next นะฮะ แล้วก็เลือกเป็นอะไรฮะ คิว ซี อาร์ นะครับ Next แล้วก็ข้อความตรงนี้นะครับ เราก็ลบนะครับ บอกว่าข้อมูลอะไรครับ ข้อมูลเดือนปัจจุบันแล้วก็ Finish อยากได้แบบนี้คลิกที่ Ribbon Home Format Painter แล้วก็มา Paste ได้แล้วครับ สีไม่อยากได้สีนี้ก็ไปที่ Format แล้ว Quick Style นะฮะ อันนี้ก็ Quick Style เหมือนกัน แล้วหลังจากนั้น Save ครับ แล้วลอง Preview ดู Ribbon Home แล้วก็ Preview Form ดู ข้อมูลทั้งหมดนะครับ เป็นอะไรเนี่ย ปัจจุบัน พอคลิกข้อมูลปัจจุบัน เป็นข้อมูลทั้งหมด แสดงว่าข้อมูลนี้ถูกต้องไหมครับ button นี้ ไม่ถูกต้องนะครับ ข้อมูลเดือนทั้งหมดมันจะต้องเป็นเดือนทั้งหมดนะฮะวิธีการง่ายๆนะครับ ก็เราจะทำการแก้ไขเลยก็คือคลิกที่ button นะครับ คลิกขวาแล้วก็ไปที่ build event นะฮะ ตัวนี้นะครับเราเลือกปัจจุบันเราก็เลือกเป็น คิว ซี อาร์ แล้วก็ save แล้วก็ close ข้อมูลทั้งหมดนะฮะคลิกขวา build นะครับ ทั้งหมด ตัวนี้เราเลือกเป็นอะไรครับ คิว เอ อาร์ นะครับ save ต่อไปข้อมูลเดือนปัจจุบันนะครับ build เหมือนกัน ตัวนี้เราก็เลือกเป็นอะไรฮะ Q อะไรฮะ คิว ซี อาร์ แล้วก็ save นะฮะ แล้วลอง view ดูข้อมูลปัจจุบันนะฮะเดือนทั้งหมด เดือนทั้งหมดเป็นข้อมูลปัจจุบัน แสดงว่า เดือนทั้งหมดนะครับ ขอตรวจสอบนิดนึงนะครับ เซฟเลยนะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลปัจจุบัน ตัวนี้เป็นข้อมูล ในรอบปีทั้งหมดนะฮะอ๋อ ครูขอเปลี่ยนชื่อนะฮะ อันนี้คือข้อมูลทั้งหมดนะครับ อันนี้คือข้อมูล ปัจจุบันนะ เรามาดูที่เมนูนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนะฮะทั้งหมด ข้อมูลปัจจุบันนะฮะ ก็เป็นปัจจุบัน นะฮะ ข้อมูลทั้งหมดนะฮะอันนี้คือทั้งหมดนะฮะ ข้อมูลปัจจุบันอันนี้จะต้องเป็นข้อมูลปัจจุบันนะฮะเราคลิกขวานะครับ Design Build นะฮะตัวนี้ อันนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นอะไรฮะ Current นะฮะ Save แล้วลอง Preview ดูนะครับข้อมูลเดือนปัจจุบันอันนี้เป็นปัจจุบันนะข้อมูลเดือนทั้งหมดก็เป็นเดือนทั้งหมดแล้ว แล้วหลังจากนั้นทำไงครับ เราก็ไปกำหนดเงื่อนไขนะครับในข้อมูลเดือนปัจจุบันในข้อมูลอันนี้ เวลาที่เรา close preview ตัว ตัว current ตัวนี้นะฮะ design view มันถูกเรียกมาจากอะไรครับ ข้อมูลตัวนี้มันจะถูกเลือกมาจาก current report นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราเซฟก่อนนะครับแล้วก็ปิด ตัวต่อไปนะครับ ข้อมูลเดือนทั้งหมดนะฮะ ก็ close preview เราก็ คลิกขวา design view ตัวนี้ตรวจสอบนะครับว่ามันมาจากไหนมาจาก ตัว อะไรครับ ตัวอะไรครับตัวนี้ ก็คือเป็น query all report นะครับ query all report เสร็จเรียบร้อยเราก็ save ครับผม แล้วลอง preview ดูนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปแก้ไขนะครับ ในส่วนของ criteria ก็คือเงื่อนไข ตัว current report ตัวนี้คลิกขวา design view ตัว ไอ ดี ตัวนี้นะครับ เราก็บอกว่าเป็นเอามาจากไหนครับ form เครื่องหมายอัศเจรีนะฮะ form ชื่ออะไรครับ เมื่อกี้เราตั้งชื่อว่าอะไรครับ ฟอร์มเมื่อกี้เราตั้งชื่อว่า ฟอร์มที่เราใช้ในการแสดงผลก็คือ month นะครับ Object ของเรา combo box ชื่อ cb month เราก็กดแท็บไป แล้วก็ enter นะฮะ ตามนี้ เรามาดูในนี้นะฮะ ข้อมูลของเราก็คือตัวนี่ฮะ combo box แล้วหลังจากนั้นนะครับ พอเราได้นี้เสร็จเรียบร้อยเราก็เซฟครับ แล้วเราก็ปิดไป ข้อมูลเดือนนะครับ เดือนปัจจุบันพอคลิกปุ๊บ ไม่มีข้อมูลเดือน พอเราเลือกตรงนี้เป็น December นะฮะ ข้อมูลปัจจุบันก็เป็น December ข้อมูลทั้งหมดเราไม่ต้องเลือกอะไร มันก็จะขึ้นครบ สิบสอง เดือน แต่หากเมื่อไหร่เราเลือกตรงนี้นะครับ January เดือนที่หนึ่งนะ ข้อมูลปัจจุบันก็เป็น January รูปแบบก็จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็คือการสร้าง report แบบ Columner ก็คือแสดงข้อมูลทีละ Record เพราะว่าข้อมูลนี้อาจจะเป็นข้อมูลสินค้าหรือข้อมูลนักเรียนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดก็คือมีข้อมูลมีรูปภาพประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองทำดูนะครับ รูปแบบนะครับ กลับไปที่เมนูนะครับ จบการทำงานครูเลือกที่เมนูก่อนนะฮะ ข้อมูลเดือน ไม่ได้เลือกอะไรเลย ข้อมูลเดือนปัจจุบัน ข้อมูลไม่มี หากเลือกปุ๊บนะครับ October ข้อมูลปัจจุบันก็จะแสดง October ถ้าเลือกข้อมูลทั้งหมด ข้อมูลทั้งหมดก็จะแสดงมีเท่าไหร่ก็จะแสดงขึ้นมาหมดเลย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองทำดูนะครับ ครูคิดว่าพวกเราต้องทำได้นะครับ ขอให้เราตั้งใจค่อยๆทำ ทำอย่างมีสตินะครับ ตามรูปแบบนี้เลยนะครับ ครูเขียนโน้ตไว้ให้แล้วนะครับ อ่ะ ลงมือปฏิบัตินะครับ สวัสดีครับ